สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้ครับผมจะมาพูดถึงเตลเซียนใน patch ใหม่ครับแล้วก็จะมาสอนเล่นเตลเซียนใน patch นี้ด้วยนะครับว่ามันมีแนวทางการเล่นยังไงนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเรามาทำความเข้าใจกับ skill ที่ปรับมาใหม่ก่อนนะครับ passive ของเตลเซียนเนี่ยจะมีเพิ่มเติมขึ้นมาครับคือเตลเซียนโจมตีสามทีครับทีที่สามเนี่ยจะทำการยิงเป็นสะเก็ดน้ำแข็งออกไปสามลูกนะครับผมแล้วก็ passive ใหม่โล่เตลเซียนเนี่ยมันจะไม่ได้กัน damage ทุกชนิดเหมือนเดิมแล้วนะครับมันจะเป็นโล่เป็นเกราะมาเหมือนอลิสเลยนะครับแต่มันจะมีความสามารถหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาครับเมื่อฝั่งตรงข้ามตีโล่นี้แตกนะครับผมมันจะสร้าง damage รอบตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ป้อมตีให้ดูนะครับผมถ้าโล่แตกจะสร้าง damage เห็นปะมันจะสร้าง damage ด้วยนะครับผมแล้วโล่นี้นะครับถ้าเกิดโดน damage ทางกายภาพตีก็เช่นทูเลนตีธรรมดาหรือว่าโดน carry ตีโดนอะไรตีก็ได้ศัตรูเนี่ยจะตีช้าลงแล้วก็ติด slow ด้วยนะครับหมายถึงว่าเดินช้าแล้วก็ตีช้านะซึ่งเตลเซียนใน patch นี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่น่ารำคาญมันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ค่อยอยากตีตัวเตลเซียนเท่าไหร่เพราะว่ามันจะต้องตีช้าเดินช้าแล้วไหนจะต้องโดนระเบิดเกาะน้ำแข็งใส่อีกนะครับผมซึ่งเป็น passive ที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับมันเหมาะกับการที่เราต้องการที่จะโถมอะเล่นเดินใส่เดินใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับให้ฝั่งตรงข้ามแบบตีฉันสิตีฉันสิอะไรประมาณนี้นะครับส่วน passive นะครับทำงานแบบนี้ครับผมตีหนึ่งทีตีสองทีแล้วตีที่สามนะครับจะทำการยิงเป็นสะเก็ดน้ำแข็งออกไปนะครับผม passive นี้นะครับเราสามารถตีลมได้นะครับผมตีลมเก็บ stack อ่ะตีหนึ่งตีสิจะเดินก็เออตีหนึ่งทีนะครับผมเนี่ยแล้วก็เดินเข้าไปใช้ passive อ่ะแบบนี้ทำได้นะครับผมต่อมาในส่วนของ skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งเนี่ยถูกปรับใหม่ให้สามารถมองเห็นคนที่อยู่ในพุ่มได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง skill ใส่ปูนะเมื่อเข้าพุ่มอ่ะทุกคนเห็นไหมเราจะมองเห็นศัตรูทันทีเมื่ออยู่ในพุ่มเป็นเวลาสองวิเพราะฉะนั้นเนี่ยเตลเซียนจะเป็นหนึ่งตัวที่เอาไว้เคาน์เตอร์พวกตัวหายตัวได้ดีมากๆกันนะอย่างเช่นกบหรือว่าแบทแมนเป็นต้นนะครับกบนี่ผมว่าน่าจะไม่ชอบเตลเซียนเลยนะแล้วตอนนี้กบ patch นี้แบบเป็น meta ด้วยนะถ้าเกิดเจอกบหยิบเตลเซียนมาผมว่าไม่แย่เลยนะครับผมแล้วก็ skill สองนะครับ skill สองเนี่ยถูกปรับมาให้เหลือแค่หนึ่ง stack แล้วนะครับแต่ว่าเราจะแช่แข็งศัตรูนานขึ้นนะครับผมแต่ว่าข้อเสียของ skill สองใน patch นี้เลยเนี่ยเท่าที่ผมเจอเนี่ยคือมัน delay ตัวเองนานขึ้นนิดหนึ่งนะประมาณ ศูนย์จุดห้า วิเลยนะครับซึ่งมันทำให้เราเนี่ยต่อ combo ยากนะครับเนี่ยทุกคนดูนะ skill สองเนี่ยปกติแล้วเนี่ยใช้แล้วมันจะเหมือน skill หนึ่งอะ skill หนึ่งปุ๊บอย่างเงี้ยคือมันเดินได้แล้วนะครับแต่ทุกคนดู skill สองในตอนนี้ปึ๊บเห็นปะมันจะชูคาถาขึ้นสูงมากแล้วมันก็ค่อยเดินนะครับมันไม่ได้เดินได้เลยนะเนี่ยทุกคนเห็นปะปกติแล้วนะครับ skill สองเนี่ยมันจะไม่ได้หน่วงตัวเองนานขนาดนี้มันจะหน่วงตัวเองเหมือน skill หนึ่งเลยเนี่ยเนี่ยคือมันจะหน่วงแค่เนี้ยแล้วมันก็เดินเลยแต่เนี่ยคือหน่วงนานมากนะครับซึ่งก็เป็นข้อเสียอยู่ทำให้เราเนี่ยอาจจะ combo ได้ช้าขึ้นนะครับเรา เราไม่สามารถใช้ skill สองเปิดก่อนได้แล้วอะ ว่าถ้าเกิดเราใช้ skill สองเปิดก่อนอะ คือมันนานครับศัตรูอะ react เขาทันอยู่แล้วเขาหนี skill สองเราก่อนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในตอนนี้เราควรจะใช้ ulti เปิดก่อนหรือว่าใช้ skill หนึ่งเปิดก่อนนะครับผมอ่ะทำไมผมถึงบอกว่า ulti ของเตียวเซียนเนี่ยมันสามารถใช้เปิดก่อนได้เตียวเซียนใน patch นี้ไม่จำเป็นที่จะต้องแช่ก่อนแล้วนะครับผมสามารถอ่ะก็มันสามารถแช่ก่อนได้ถ้ามันมีจังหวะได้แช่แต่การที่เราแช่ด้วย skill สองเนี่ยมันทำให้เรา combo อื่นๆช้าขึ้นครับเพราะว่ามันหน่วงตัวเองเยอะ เพราะฉะนั้นใน patch เนี่ยคือเราจะแช่ก่อนก็ได้ไม่ผิดครับถ้ามันสามารถแช่ได้หรือถ้าเอาง่ายขึ้นเนี่ยเราจะเปิดด้วยหนึ่งหรือว่า ulti เพื่อจะ slow ฝั่งตรงข้ามก่อนแล้วก็ค่อยแช่ทุกคนดูหนึ่งแล้วก็แช่นะมันไวมากนะครับแต่ทุกเห็นปะทุกคนดูสอง สอง สองแล้วหนึ่ง นานมากครับกว่าวง skill หนึ่งจะมาฝั่งตรงข้ามถ้าเกิดมีกระโดดเนี่ยคือมันออกจากวงเขาได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย patch เนี่ยผมว่าถ้าเกิดเขาไม่เผลอจริงๆเนี่ยเราแช่ด้วย skill สองไม่ได้โอเคเรามาดู ulti ครับ ulti ใน patch นี้นะครับไม่ได้วางวงรอบตัวแล้วนะครับเราสามารถวางวงที่ไหนก็ได้ครับแล้ววงนี้จะ slow ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับผมอ่ะแล้วเราก็หาจังหวะเนี่ยเราซ้ำด้วย skill หนึ่งไปอีกทีนึงเนี่ยเขาเดินแทบไม่ออกเลยนะพอเราซ้ำด้วย skill หนึ่งไปเราวางแช่อย่างเงี้ยโอกาสโดนสูงมากๆนะครับผมถ้าที่ผมลองเล่นมาเนี่ยคือวิธีการเล่นนะผมว่ามันเปลี่ยนไปจาก patch เดิมเลยจาก patch เดิมเนี่ยก็จะไปที่ต้องแช่ให้โดนแล้วมันถึงจะมี damage แต่ patch เนี้ยคือมันเน้นไปที่การปั่นป่วนซะมากกว่านะครับแล้วก็โซนพื้นที่อ่ะทุกคนดูวง ulti ดิมันกว้างมากเลยนะถ้าเกิดเราจะเข้าป้อมเนี่ยคือเราสามารถแบบโซน ulti ข้างหลังนี้ก็ได้ถ้าเกิดมีคนหลุดเข้ามาทางนี้ก็ slow ทางนี้ slow ทางนี้หรือว่าเราจะ เราจะใช้แบบ skill สองกับ skill หนึ่งในการโซนก็ได้นะทุกคนเนี่ยถ้าเกิดเขาทะลุจากวง ulti เรามาตรงนี้เราใช้สองโซนตรงนี้เราใช้หนึ่งโซนซึ่ง มันจะเป็น mage ที่โซนเก่งมากๆแล้วก็ไล่คนออกจากป้อมได้ดีมากๆเลยนะครับมันเหมาะกับการเล่นเกมโถมมากๆทุกคนถ้าเกิดขึ้นบ้าน ทุกคน เจอเตียวเซียนที่วาง skill โซนไปแบบเนี้ยผมว่าป้อมก็ไม่อยากจะกันกันนะ <laughs> ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับสำหรับวิธีเล่นเตียวเซียนใน patch นี้นะครับผมถ้าเกิดมันมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเพิ่มเติมนะครับหรือว่า ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์เพื่อแสดงความคิดเห็นได้นะครับเกี่ยวกับเตียวเซียนใน patch นี้มีวิธีการเล่นยังไงออก item ยังไงใช้ของยังไงนะครับผมลองมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับโอเคถ้าทุกคนพร้อมเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผมสวัสดีครับทุกคนหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขาย ไอ ดี เกม RoV มาแนะนำราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่สามสิบบาทมี ไอ ดี ให้เลือกมากกว่าสองร้อย ไอ ดี ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบหน้าเพจนี้เลย อี พี เซเว่น รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ เครดิตดีรีวิวเยอะทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขายและเพจยังรับซื้อ ไอ ดี เกม RoV ด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ยี่สิบสี่ Pay เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม rov ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทเวนตี้โฟร์เพย์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ก็มาเล่นเตลเซียนใน patch ล่าสุดนี้นะครับผม ก็สำหรับเตลเซียนใน patch นี้ผมว่ามันก็อาจจะมีวิธีการเล่นที่มันเปลี่ยนไปนะ เพราะว่ามันน่าจะเป็น mage ที่โซนได้ดีมากขึ้น แล้วก็ปั่นป่วนมากขึ้นนะครับผม แล้วไอเทมที่น่าออกเลยเนี่ยคือผมว่า Forty นะอ่า Forty นี่คือไอเทมทีเด็ดเลยแหละ ผมว่าจะ slow กับ skill หนึ่งกับ ulti ได้แบบโอ้โหแทบจะเดินไม่ออกเลยมั้ง แล้วเตลเซียนใน patch นี้นะก็เป็นตัวที่แก้ทางกบได้ดีมากๆเลยนะครับผม เพราะว่า skill หนึ่งของมันเนี่ยจะเปิดการมองเห็นด้วยนะครับ แล้วก็โล่ของเตลเซียนนะครับผม มันจะถ้าเกิดโล่มันแตกเนี่ยมันจะระเบิดสร้างความเสียหายรอบตัวด้วยนะตรงนี้ยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อยครับ แล้วแช่แล้วยิงครับผมเป็น first blood นะครับ เตลเซียนเนี่ยคือเก่งตั้งแต่เลเวลสองแล้วนะ มันจะเป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าเล่นเกมโถมได้ดีมากๆเลยนะครับ ลิง นายคิดอะไรอยู่ที่นายเดินเข้ามาแบบนี้ แล้วก็กระโดดเข้ามาใส่แท้ง อยู่ creep เหรอเราอะได้เราได้ flicker ยูเอะมาด้วยนะครับผม อย่างนี้ก็ทำโทษเลยครับผมเวทป่าต่อได้เลยนะครับตรงนี้ถ้าเกิดเราได้บูก็ดี ถ้าเกิดป่าได้ไปก็ไม่เป็นไรครับผม ขอแค่แบบ ให้เป็นฝั่งเราได้นะ ไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามได้นะครับ เปิด skill หนึ่งไปปะมองเห็นกบทันทีแล้วผมยิงสู้ ผมยิงสู้ลิกเตอร์ ลิกเตอร์เอาหรือยัง ลิกเตอร์งัด creep ไปหนึ่งทีแล้วช็อตนี้ ตีหนึ่งทีครับผม ได้เป็นยูเอครับ slow ไว้เพื่อนแล้วก็แช่วับครับผม แต่ว่าแช่ไม่โดนครับ ตรงนี้ไม่เป็นไร passive อีกหนึ่งอย่างเลยเนี่ยคือตีทีที่สามเนี่ยจะทำการยิงสอนเวทออกไป แต่ว่า skill สองเนี่ยมันค่อนข้างมีแอนิเมชันของมันนะ มันจะไม่แบบฟึบฟับรับโชคเหมือน patch ที่แล้วอ่ะ มันกดแล้วมันมียืนชะงักกว่าจะชูไม้กระทาเสร็จแล้วก็ค่อยเดินผมว่า อันเนี้ยคือเขาไม่ได้บอกเรามาด้วยนะ ใน patch note อ่ะ แต่ผมไปเล่นเองแล้วผมเจอ คือ skill สองมันจะหน่วงตัวเองนะครับ แล้วตรงนี้แช่โดนแพนด้าวาง ulti เลยครับผมนี่ไง ulti รูปแบบใหม่ครับ ไม่ต้องยืนไล่แล้ว ไม่ต้องเดินเป็นเป้านิ่งไม่ใช่ไม่ใช่สิไม่ต้องตกเป็นเป้านิ่งแล้วนะครับ ถ้าตรงนี้แช่ได้ผมก็ตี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 ตีอย่างเดียวครับผมแล้วฝั่งตรงข้าม slow มากครับ เรียกได้ว่าผ่านไปไม่ถึงสามนาทีแปดตัวแล้วนะครับผมแปด kill เวอร์มาก ถ้าเกิดเราเล่นกับ roam ต้นเกมอย่างเช่นโอมาเนี่ย โอมาโอเมก้าตีมี่หรือว่าเล่นกับกบ อืมผมว่า น่าจะแบบโถมเกมได้เถื่อนกว่านี้อีกนะ นี่เนี่ยเปิดตาเพื่อเปิดการมองเห็นครับผม แล้วกบก็ไม่รอด คือแท้งในแพทนี้ไม่ชอบเตลเซียนแน่นอนผมบอกเลย มันโดนไคฟรีมันโดนยิงฟรีก็เจ็บแล้วอ่ะตีธรรมดาก็เจ็บแล้วนะครับ เพราะว่าทีที่สามมันจะตีเป็นเวทออกไปอ่ะ แล้วสุนายจะทำอะไรอ่ะแล้วเตลเซียนไม่ใช่เตลเซียนดิเซเนียลเหยียบได้ครับ กูสลับกัน เราสามารถวาง ulti เปิด โซนพื้นที่ได้เลยนะครับผมแล้วก็ได้เป็นมังกรมาแล้ว ลิงตายคาวง ulti เอาเลยครับ ตีธรรมดาครับตีธรรมดาครับตีธรรมดาแห่ดักหน้าตีตีโอ้โห โอ้ผมว่าสงสารแท้งของตรงข้ามจริงๆ <laughs> แล้วเตลเซียนในแผ่นนี้ผมว่ามันไม่ได้เป็นสาย Boomstick แล้วอ่ะมันมันเป็นอาโกนี่จะดีกว่านะครับแบบเน้น spam skill บ่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับผม มันเป็นตัวที่แบบ อ่าเป็น damage ดี พี เอส ที่มันเพิ่มขึ้นนะมันไม่ใช่แบบ damage แบบ burst เหมือนเมื่อก่อนแล้วที่แบบแช่แล้วก็ burst ได้ชุดเดียวตายคือ damage อ่ะมันไม่ได้แบบ burst แรงเหมือน patch ก่อนแล้วนะครับ damage มันจะมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามันมาแบบต่อเนื่องนะ เพราะว่าตอนที่แช่แล้วก็ ulti เนี่ย damage มันไม่ได้แรงเท่าเดิมนะ โอ้โหเจ็บอยู่นะว่าไป มีอีกสายหนึ่งที่ผมอยากจะลองเล่นนะครับผมแต่ขออุบไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวไว้มาทำคลิปสายนั้นนะ น่าน่าสนใจดีนะครับผม บูไม่ได้ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราได้บูจากการฆ่าลิงมาแล้วนะครับ โอ้โหห้านาทีสิบหกคิวเพิ่งเห็นสกอร์ ได้เรื่อยๆครับได้เรื่อยๆครับ skill หนึ่งนี่ slow แบบสะใจมาก ulti ของเราเนี่ยคือไม่ต้องกักแล้วนะครับผมคือวางโซนได้วางเลยนะครับมันเป็นการกดดัน มันเป็นการแบบกดดันได้ดีมากๆเลยเห็นป่ะเนี่ยเราวาง ulti โซนเลยแบบถ้าเกิดเขาจะเข้ามาเคลียร์ creep เขาก็จะออกยากครับแล้วโดนแช่อย่างนี้ก็ไม่รอดครับผม ระวาง ulti ไปที่ creep เลยปาลาแพนด้าเข้ามาเขาก็แบบจะ slow อ่ะเข้ามาแล้วก็ slow นะครับ ให้ฝั่งตรงข้ามเคลียร์ creep ยากๆนะครับแล้วดู ulti ดิ กูดาวมาแล้วนะครับ creep จะเข้าอีกป้อมหนึ่ง ulti มาแล้ว และ ulti นี่คือผมว่าไล่คนในป้อมดีมากเลยเนี่ยวาง ulti ไล่เลยบังคับเอลสู ulti เนี่ยเขายืนตรงนี้ไม่ได้เขาต้องไปยืนกันทางนู้นที่แบบยืนกันแคบๆอ่ะแล้วก็ตายอีกครับผม แล้วก็น่าจะไหลกันอีก นี่แหละเข้ามากันเข้ามากันแล้วโดนผมแช่เข้าไปสามช็อตนี้โอ้โห เวอร์จัด แล้วกำลังจะจบบ้านแล้วนะหกนาทีทุกคน ขอย้ำนะครับว่าหกนาที ไวมาก เตลเซียนไม่ใช่เตลเซียนยูเอจะเกิดอะไรเนี่ยทำไมผมเรียกผิดเรียกถูกบ่อยจังเลยขออภัยด้วยนะครับ ยูเอเกิดก็คือต้องคาบ่อครับช็อตนี้เนี่ยวาง ulti เข้าไปในบ่อเลยครับผมเรียบร้อย และจบเกมในหกนาทีโอ้โห นี่มัน mage โถมตัวใหม่ถือกำเนิดแล้วปะเนี่ยมันแบบ ผมว่ามันโถมเกมสูสีกับอีกนิดเลยนะเผลอๆโถมหนักกว่าอีกนะครับเพราะว่า อ่าเตลเซียนเนี่ยมันมีความสามารถไล่คนออกจากป้อมได้ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามจะกันป้อมก็ต้องโดน ulti เตลเซียนมันจะสูสีกับอีกกี้แหละที่อีกกี้แบบ ulti โยนไล่คนในป้อมอะไรแบบเนี้ยนี่ครับผม ว่าเตลเซียน patch นี้มานะ คือ เราได้เห็น mage meta ตัวใหม่แน่นอนก็คือเตลเซียนครับผม เล่นโคตรมันจบเกมโคตรไว damage ยี่สิบเก้าเปอร์ครับผมเข้าร่วม fight ไปสิบเก้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวเตลเซียนใน patch ใหม่นะครับก็บอกได้เลยว่าเตลเซียนเนี่ยเป็นสไตล์ mage โถมนะ เท่าที่เล่นมานะครับมันเก่งแต่เลเวลสองเลยมันมีความสามารถในการโซน team fight นะครับทั้งมี damage ทั้ง slow ฝั่งตรงข้ามครับโคตรจะปั่นป่วนเลย นะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยแล้วก็ขอคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์คนหนึ่งคอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ